ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมารู้จักกันกับร้าน เอ่อ
Coffee Time ค่ะ
Coffee Time นะคะร้านนี้เปิดมานานหรือยังคะ
เปิดมาเป็นปีที่ ห้า แล้วค่ะ
อืมปีที่ห้าแล้วแล้วมีที่มาที่ไปในการมาทำร้านครั้งนี้ยังไงบ้างคะ
ค่ะ พี่เขาที่เป็นหุ้นส่วนใหญ่นะคะ
ค่ะ
เขาก็แบบว่าอยากให้มีแบบเป็นร้านกาแฟที่สามารถแบบคนขาจรเปิดได้ แล้วบังเอิญทางไปรษณีย์เขาก็
อืม
เปิดพื้นที่ตรงนี้ให้เช่าอะค่ะ ก็เลยมาลองเสี่ยงดูค่ะ
อ๋อ
ตอนแรก ๆ ก็ลองเสี่ยงกันไปอะค่ะ
อืมแล้วที่เปิดมาห้าปีนี้เป็นยังไงบ้างอะคะ
ก็ตอนหลังก็ ก็ดีค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลูกค้าประจำเสียเยอะค่ะ
อืม
แล้วก็มันเป็น ข ขาจรบังเอิญ เป็นแบบเปิด open แบบบางทีลูกค้าเวียนไปก็สามารถมาสั่งซื้อได้เลย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมค่ะอ๋อนี่ที่ทำเป็นของคนเดียวหรือว่าเป็นหุ้นส่วนหลายๆคนนะคะ
อ๋อไม่ค่ะ เป็นของพี่เขาคนเดียวค่ะพี่เขาก็
อ
ก็คือเป็นหุ้นใหญ่
๋อ
บังเอิญว่าเคยทำตอนที่เป็นพาร์ตไทม์อยู่ แล้วก็ทำต่อ พอเรียนจบก็ทำต่อเลย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแล้วที่เรามาทำตรงนี้เรามีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการทำเครื่องดื่มมาตรงนี้โดยตรงเลยไหมคะหรือว่าไง
เป็นงานประจำ อ๋อค่ะพี่คนที่เป็นเจ้าของร้านอะค่ะ
ค่ะ
เขาก็มี เขาก็เรียนสูตรเรียนอะไรมาค่ะ แล้วก็เอามาปรับปรุงให้เป็นสูตรของที่ร้านเอง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็พี่เขาก็มีความรู้ด้านเครื่องกาแฟ
อืม
ด้านอะไรอย่างงี้อยู่แล้ว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมค่ะเอ่อลูกค้าที่มาส่วนมากจะเป็นกลุ่มไหนอะคะ
ส่วนใหญ่ลูกค้าที่มานี่ก็จะเป็นผู้ใหญ่วัยทำงานหน่อยอะนะคะ ก็จะมีแบบประมาณว่า ตอนเช้าก่อนไปทำงานก็จะแวะมาซื้อ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะเป็นช่วงบ่าย ๆ จะเป็นแบบราช ส สถานที่ราชการแถวเนี้ยค่ะ ก็จะตอนเที่ยง
อืม
ๆ พักเที่ยงก็จะแวะมาซื้อ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ลูกค้าประจำก็ต้องเยอะอยู่แล้วใช่ไหมคะอย่างงี้
ค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นลูกค้าประจำ แต่ว่าขาจรก็จะมีมาบ้าง เพราะว่ามันเป็นลานจอดรถ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางทีเสาร์อาทิตย์แล้วมันติดกับห้างสรรพสินค้า ก็แวะเข้ามาซื้อ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะแล้วเมนูของที่ร้านนี้มีอะไรบ้างคะ
ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกาแฟสดทั่วไปนะคะ แต่อาจ แต่จะเป็นสูตรของที่ร้านเอง
ค่ะ
ก็จะมีเอสเพรสโซ เอสเปรสโซ คาปูชิโน อเมริกาโน่ ทั่ว ๆ ไปอะค่ะ จะเป็นใช้กาแฟของอาราบิกาอะค่ะ
อืมค่ะ
แล้วก็ ก็จะมีเมนูชามะนาว ชาเย็น เด่น ๆ หน่อยของที่นี่ก็จะเป็นชาเย็น ใช่ ก็จะ
ก็ที่ขายดีสุดก็คือชาเย็นใช่ไหมคะ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาเย็น แล้วก็จะเป็นกาแฟคาปูชิโนเย็น
อืมค่ะ
ค่ะ
แล้วมองว่าที่ทำให้ลูกค้าติดใจเนี่ยค่ะถึงได้แวะเวียนมาบ่อยๆนี่อยู่ที่ตรงไหนอะคะ
อาจจะเป็นเพราะว่าที่ร้านเนี่ยค่ะ มันจะเป็นแบบเราสามารถนั่งคุยกันได้ด้วย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วสูตรที่ร้านเนี่ยก็จะเป็นแบบ บางทีเวลา ส คอกาแฟอะนะคะ เขาก็จะมากินกาแฟสด เขาก็จะมีในมุมของเขาที่ "ผมไม่ชอบหวานนะครับ ผมไม่ชอบครีมนะครับ" แล้วพอมันเป็นร้านที่มีความเป็นกันเอง ก็สามารถที่จะพูดคุยกันได้ ก็สามารถที่จะบอกได้ว่า "ผมอย่างงี้นะครับ ผมอย่างงี้นะครับ" อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ทางร้านก็จะ ส เป็นคนทำ เป็นคนชง ก็จะใส่ใจ แล้วก็จะจำได้ว่า พี่คนนี้ไม่ชอบหวาน พี่คนนี้ไม่ชอบครีม เวลามาครั้งหน้าเรา เขามาถึงเราก็ชงให้เขาได้เลย โดยที่เขาไม่ต้องบอกแล้ว เราก็จะรู้ว่าเขากินรสชาติอะไร
เหมือนเดิม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมัดใจให้เขาอยากกลับมาที่นี่อีก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คิดว่าน่าจะเป็นตรงนั้น แล้วก็บังเอิญว่ามันเป็นแบบเป็นมุมเล็ก ๆ ด้วยอะค่ะ ส่วนลูกค้ากับ กับ กับคนชงก็จะเหมือนสนิทกันเลย เป็นเหมือนแบบว่า ได้เจอ ไม่เจอหน้ากัน วันสอง วันก็ทักทาย หายไปไหน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเหมือน มันเหมือนไม่ได้แบบมาซื้อกาแฟ แต่มันเหมือนได้มานั่ง มานั่งหาเพื่อน มานั่งแชร์ประสบการณ์กัน อย่างงี้มากกว่าค่ะ
คือลูกค้าก็สามารถสั่งได้ว่าเอารสชาติไห่นแบบไหนยังไง
ใช ใช่ค่ะ ส่วนใหญ่ถ้าเป็นลูกค้าประจำเนี่ย ก็จะมีเป็นสูตรของตัวเอง มาครั้งแรกก็จะบอกเลยว่า "ผมไม่ชอบหวานครับ" เราก็จะจำได้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นแบบไม่เป๊ะมาก ถ้าเป็นขาจรเขามาถึง เขามาสั่งเมนูว่า คาปูชิโนเย็น เราก็จะทำสูตรพื้นฐานของที่ร้าน แต่ถ้าเขามาถึงแล้วเขาก็แบบแอบบอกว่า "ไม่กินอันนี้นะครับ ไม่กินอันนี้นะ" พอมาครั้งที่ สอง เราก็จะจำได้เลย อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ร้านเปิดให้บริการวันไหนบ้างคะ?
ก็ร้าน ที่ร้านเนี่ยคะจะเปิดทุกวัน เปิดตั้งแต่ เจ็ดโมงครึ่ง ถึง ห้าโมง ทุกวันเลยค่ะ
อืม ค่ะ แล้วเรามีแนวคิดที่จะขยายสาขาเพิ่มเติมอีกไหมคะตอนนี้?
ตอนนี้ก็กำลังทำอยู่อีกสาขาหนึ่งที่ฝั่งสิงหนครค่ะ
ที่ไหน
ที่ปั๊มเทสโก้ บังเอิญว่าตอนนี้ก็เรือน้ำมันก็จะไปอยู่ฝั่งนู้นเสียเยอะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมใช่
ก็เลย
ๆ
ก็เลยว่าไปแวะที่นู่น เพราะว่าที่ร้านเนี่ยค่ะก็จะมีลูกค้าที่เป็นฝั่งนู้นน่ะค่ะมาซื้อของ แล้วก็มาแวะซื้อ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางทีก็แวะมาเพื่อซื้อกาแฟเลยก็มีแอบบ่น "เออ ไกลไป ไปแอบเปิดแถวนู้นหน่อย" อะไรเงี้ยค่ะ บังเอิญก็ได้ที่ ก็กำลังตั้งอยู่ประมาณอีก ประมาณเดือนกว่า ๆ ก็น่าจะเรียบร้อยค่ะ
อยู่ อยู่ตรงไหนนะคะ?
อยู่ตรง ป ปั๊มเทสโก้อะค่ะ ตรง
อ๋อ
ฝั่งสิงหนครค่ะ
ก็อีกเดือนกว่าก็เปิดได้แล้วนะคะตรงนั้น
ค่ะก็คือตอนนี้ก็กำลังก่อสร้างอยู่ อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ เอ่อ สุดท้ายนะคะ อยากจะสอบถามเกี่ยวกับความรู้สึกของร้านเรา ณ วันนี้อะค่ะ กับกิจการเล็ก ๆ หรือว่าถือได้ว่าเป็นธุรกิจส่วนตัวของเราตรงเนี้ย เรามีความรู้สึกกับธุรกิจตรงนี้ยังไงบ้างคะ?
จริง ๆ มัน มันมองว่าเป็นความสุขอะนะคะ มันไม่ได้มองว่าเป็นธุรกิจเล็ก ๆ อันนี้คือถ้าตอบแทนเจ้าของร้านก็น่าจะประมาณว่า
อาค่ะ
บังเอิญว่ามัน มันแบบ เออ เราสามารถทำงานนู้นด้วยไปได้ แล้วก็ทำงานตรงนี้ได้ แต่ว่าถ้าตอบในมุมของคนชงที่อยู่ตรงนี้กับที่เจอกับลูกค้าทุกวันก็จะตอบว่า
อาค่ะ
เราเหมือนไม่ได้มาทำงาน แต่มันเป็นความสุขเล็ก ๆ ของเราที่แบบว่าจะได้มาเจอคน จะได้มาอะไรอย่างงี้ แล้วก็แบบ แล้วเราก็ทำงานกับคนที่เขาไว้ใจเรา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบเราสามารถทำงานได้อย่างสบายใจ ไม่รู้สึกว่าตัวเองเหมือนเป็นลูกจ้าง หรือเหมือนเป็นอะไร แต่เหมือนทำงานกับพี่ที่เป็นครอบครัวเดียวกัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในขณะเดียวกันลูกค้าทุกคนก็จะแบบว่า หนูแอบหยุด วันสอง วันก็จะแบบ "ไปไหน?" อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันแบบไม่เคยแบบตอนเช้า อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่เคยรู้สึกว่าไม่อยากมาทำงานเลย ไม่เคยรู้สึกแบบนั้น เพราะรู้สึกว่า เฮ้ย เดี๋ยวมาแล้วคน ลูกค้าที่แบบคนนั้นก็จะรอ คนนี้ก็จะรอ เพราะเราก็จะรู้จักกันหมดแล้ว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่สำคัญมากกว่านั้นคือ มันเป็นธุรกิจเล็ก ๆ ที่มันเริ่มมาจากตอนแรก ๆ แก้ว สิบห้า บาท อย่างงี้ โพรโมชันเลยค่ะ
อืม
อยากให้คนรู้จักร้านก่อน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หลัง ๆ ก็มาตอนนี้แก้ว สามสิบสามสิบห้า เรา เวลาจะขึ้นราคาเนี่ยก็นึกถึงใจลูกค้านะ ด้วยความที่เราสนิทกัน เราอะไรกัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบว่า เออ ของมันก็แพงขึ้นอะไรขึ้น เราก็ยังแบบ โอ๊ย ไม่เอาอะ เดี๋ยวแพงไป เดี๋ยวลูกค้าเราก็จะแบบแอบปรึกษาลูกค้า "เออ ขึ้นได้ยังเนี่ย" อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยเหมือนเป็น มันไม่มองว่าเป็นธุรกิจ
ความเห็นอกเห็นใจกัน
ใช่ ไม่ ไม่เคยรู้สึกว่ามาทำงาน ไม่เคยรู้สึกว่าเป็นธุรกิจที่แบบทำเงิน แต่รู้สึกว่ามันเป็นความสุขทุก ๆ วัน อยากมา อยากทำ อะไรอย่างงี้มากกว่าอะค่ะ
ตอนนี้มี มีโพรโมชันพิเศษอะไรบ้างไหมคะ สำหรับที่ร้าน?
ก็ส่วนใหญ่นี่ก็จะไม่ ไม่ค่อยมีอะไรอะนะคะ ก็น่า ถ้าเหมือนลูกค้าประจำหน่อย ๆ มากิน สี่ แก้ว ห้า แก้ว เออ เป็นเศษ ๆ แล้วก็ปัด ๆ กัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ด้วยโพรโมชันนี้คือจะแบบ ไม่ค่อยมีเท่าไรหรืออาจจะเป็นบังเอิญว่าเป็นแบบปีใหม่นะวันนี้มีหยิบฉลากมีอะไรตามเทศกาลมากกว่าใช่ๆลูกค้าบางคนก็บอกแอบบอกว่าน่าจะมีแสแตมป์แตมป์บ้างนะอะไรนะแต่พอเราจะทำอย่างเงี้ยค่ะมันก็ยากเนาะบางทีลูกค้าเป็นลูกค้าประจำมาวันละสองรอบอย่างเงี้ยค่ะประมาณสองวันแสแตมป์ก็เต็มแล้วใช่ก็เลยแบบว่าเอาแบบว่าแบบมาวันนี้สองสามแก้วแล้วก็แอบลดเศษลดอะไรกันอย่างงี้มากกว่าค่ะ
สมนาคุณพิเศษ เต็ม เต็มแล้วอะค่ะ ค่ะ โอเคค่ะ
ก็สามารถมานั่งได้นานๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะสุดท้ายก็อยากจะให้พี่ช่วยฝากเชิญชวนไปยังกลุ่มลูกค้าหน่อยค่ะ
ค่ะก็ร้าน Coffee Time นะคะหน้าไปรษณีย์อำเภอเมืองสงขลาใกล้ๆกับห้างลิทรัพย์สินใหญ่ในอำเภออำเภอเมืองสงขลาแล้วนะคะอาจจะเป็นร้านเล็กๆร้อนหน่อยอะไรหน่อยแต่ก็โอเคเพราะว่ามันเหมือนแบบได้มานั่งแบบแชร์ความประสบการณ์ชีวิตได้พูดคุยกันมากกว่าค่ะกาแฟแก้วเดียวนั่งได้นานเลยค่ะไม่แบบซีเรียสอะไรเลยเพราะฉะนั้นก็ว่างๆหรือแวะเวียนมาแถวนี้ก็แวะมานั่งได้นะคะอาจจะซื้อกลับไปหรืออาจจะไปแอบไปชิมก่อนหรือถ้าชอบรสชาติอะไรแบบไหนสามารถบอกกับคนชงที่ร้านได้เลยค่ะฝากไว้ด้วยนะคะ